มาจ้าคั่วพริกค่ะ วันนี้เราจะทำพริกเผาหมูสับ เอาไว้คลุกกินข้าวค่ะ หรือภาษาสุพรรณเขาเรียกว่า เอาไว้หยำข้าวค่ะ ถ้าคนสุพรรณเขาจะเรียกหยำ หยำข้าวจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ากระเทียมกับ หอมแดง แล้วก็คั่วค่ะ ทำเยอะหน่อยนะจ๊ะ เอาไว้หยำข้าวกินค่ะ คนสุพรรณเขาบอกเอาไว้หยำข้าว แต่ถ้าคนภาคภาคกลางได้คลุกข้าว เอาไว้คลุกข้าวกินจ้า กับผัก คนสุพรรณบอกหยำ ยิ่งกินมือยิ่งอร่อยค่ะ กินกับน้ำพริก เราจะไม่ตำนะคะ เราจะเอาไปปั่นจ้ะ ทุ่นเวลาเยอะ นี่จ้ะ คั่วไปเลยจ้ะ คั่วให้ออกดำๆก็ไม่เป็นไรนะคะ คั่วไปเลยจ้า เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปผัดน้ำมัน ใกล้ได้แล้วจ้ะ พอละปิดไฟเลยจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกัน ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราก็ตักใส่โถปั่นเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกัน ตักใส่โถปั่นไปเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะโถปั่นเรา นี่ค่ะ แล้วก็มาเตรียมตัวปั่นกันเลยนะคะ ใส่กะปิลงไปด้วยจ้ะ ใส่กะปิกับน้ำมะขามลง ใส่น้ำมะขามลงไปด้วยจ้ะ นี่น้ำมะขาม ใส่ลงไปเลย การปั่นจ้ะ นี่จ้าเรียบร้อย นี่ปั่นแค่นี้พอ ไม่ต้องละเอียดมาก มาจ้า เตรียมกระทะเลย ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ น้ำพริกเผา ใส่หมูสับ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ ใส่พริกลงไปเลยจ้า นี่จ้า แล้วก็ผัดไปเลย ปรุงรสก่อนนะจ๊ะ ใส่รสดีลงไป ใส่ผงชูรสลงไป <coughs> ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะจ๊ะ เปรี้ยวหวานมันเค็ม แล้วก็ผัดลงไปจ้า ใส่น้ำปลาสักหน่อยนึง น้ำปลาจ้ะน้ำปลา แล้วก็ใส่ นี่จ้าพระเอกของเราหมูสับลงไปเลยจ้า เอาคุณธนวัฒน์ค่ะคุณมาคนให้ฉันหน่อย นี่จ้า ผัดลงไปเลยจ้า หมูสับ น้ำพริกเผาหมูสับจ้า คลุกข้าวกินอร่อยมาก เดี๋ยวชิมรสสักหน่อยก่อนนะจ๊ะขอชิมรสหน่อย อร่อยแล้วค่ะ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะปิดไฟแล้วนะจ๊ะ อร่อยมากเลย นี่ค่ะเสร็จแล้ว ได้ถ้วยใหญ่เลย กินไม่หมดเก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้จ้ะกินได้หลายวัน คลุกข้าวร้อนๆยิ่งกินกับมือนะแซ่บอย่าบอกใครไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า